เอาเอาดิดูว่าถ่ายฟันผมเนี่ย
เอ้าลุงลุงเป็นไงบ้างครับลุง
โอ้ยหน้า
เออไอ้หน้าหมี
ว่าไงลุง กี่โมง
ตอนนี้ตอนนี้เลย
บอกพ่อหน่อยบอกพ่อหน่อยบอกพ่อหน่อยอ่ะมา
อ่าช่วงนี้มาซ้อมมวยนะเอา
พ่อแจกตังค์ด้วยว่า
ลุงช่วงนี้ลุงไม่ไม่ทำฟาร์มอะครับ
ไม่ตอนนี้ฟาร์มขายกิจการแล้ว
เหรอ
ใช่ครับทุกวัน
ครับ
นี่จะถ่ายอะไรผมเนี่ย
เมื่อวานเหรอ
อ๋อ นี่คือพระเอกสุดหล่อนี่แฟนพัทพัทยานี่ก็ไม่มีใครใกล้ อยากไปที่ไหนบอกเขา แต่เขารักลูกรักเมียใช่แล้ววันนี้ก็รักลูกนะอยู่กันเลย
สายสามเอารถ
เอารถไปไหนสามเอารถไปไหนอ่ะ
มามา